มิ่งขวัญพระราชินีศรีสวาท จะกี่ภพกี่ชาติเป็นคู่สม ติดตามอภิรมย์สมบุญญา เป็นคู่บุญบารมีพระศรีศักดิ์ เป็นยอดรักพระจอมใจคลายหมอง ดุจพระรามคู่สีดาคราได้มอง ปวงประชาแซ่ซ้องเปรมปรี ทรงพระเจริญเถิดฝ่าพระบาท ร่มโพธิ์ทองของชาติอย่าหมองสี อันเสียงนกเสียงกาตามราวี อย่าได้มีขุ่นข้องหมองพระทัย ปวงข้าประชาชนคนเดินดิน พร้อมจะพลีชีวินถวายไท้ แผ่นดินนี้เป็นขององค์พระทรงชัย ราชอาณาจักรไทยอยู่ยั่งยืนยง สถาบันอันยิ่งใหญ่ร้อยใจรัก พึงพิทักษ์คู่ไทยไม่ขาดสาย ความปึกแผ่นเป็นแก่นสารมั่นมิคลาย เราทั้งหลายย่อมตระหนักพร้อมภักดี ชาติโอบเอื้อเลือดเนื้อไทยอาศัยถิ่น ครองแผ่นดินครองสุขสามัคคี ไทยย่อมมีสุขจีรัง ชาติยั่งยืน